เอาดิจังหวะนี้ยังไงตายอีกหนึ่ง เอาหลุดอีกหนึ่งตาย เอามายังไงอีกหนึ่งโอ้โหมาดิตายโอ้โหเอา ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นCaphenyนะครับ แล้วก็พลังแฝงตามนี้
My weapons need as much care as my skin.
เลยครับ ก็วันนี้ผมจะหยิบมา อะไรเขาเรียกว่าตัวแก้ทางของลาวิลนะครับ เป็นยังไงก็ไปดูเลยครับ โอเคตอนนี้ คือเซต item ที่ผมได้วางไว้นะครับเป็น damage จัดจ้านครับในย่านบางม่วง <laughs> โอเคตอนนี้โดนลาดละ มา รู้สึกเหมือนว่าเราต้องมาคอยมาเคลียร์นะครับ โอเคเอ้าเจอหนึ่งตัว มา หิวนักหรอเบลดัม ตอนนี้เรารอเพื่อนเติมนะอุ้ยตอนนี้3ตัวนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์เลนก่อน เพราะว่าตอนนี้เลือดเราน้อย โอเคตอนนี้คีย์เรา700มา พร้อมแล้ว
My best friend.
เบลดัมจะตาย แตกหนึ่งครับผม อย่าเฮ้า โอ้คุ้มคุ้ม มาตอนนี้ขอเคลียร์เลนต่อนะครับซึ่ง ผมจะบอกก่อนว่าตอนนี้ผมกดมา2คน และอีก3คนน่าจะมาด้วยกันนะ ซึ่งเขาเดินกันไปเป็นคู่อะซึ่งมันไม่ดีสำหรับผมเลยที่ผมจะต้องมาเล่นคนเดียว จริง แม้เวลา เรา
Weapon is my best
สู้ไม่ได้ด้วยเพราะว่าทีมเขา ไฟท์ ซะส่วนใหญ่แล้วก็มี carry เป็นป่าตัวเดียว เล่นยาก แต่เราทำให้เราเกิดไวนะมันทำให้เราเกิดไว โอเคตอนนี้ ได้มาหลายตัวอยู่แล้วก็โดน shutdown ไปนะครับ โอ้มาตอน
My weapons need as much care as my skin.
นี้บน ก็โดนกดยับ ล่างก็ยังรอดอยู่ แล้วก็ยังพยายามฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเก็บเงิน โอ้มาหลอด เอ้า ไม่ล่าเลย ไม่เห็นเอ้าตายโอ้โห มึงดูไว้ มึงดู ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้ เป็นความผิด
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
พลาดทางเทคนิค นิดหน่อย นะครับ แค่ฟาร์มต่อ <laughs> เก็บนกหน่อย มา เมื่อกี้ถือว่าพลาดเอ้ยมันมาอีกแล้ว โอ้โหกูตายแน่นอนเอาอีกแล้วมันโดดอีกแล้วเบาดั้มเข้ามาโอ้โหมึงเกือบไป โอเคตอนนี้เพื่อนเราเติมแล้ว มึงเจอกู นี่กาด16นิดหน่อย สร้างบาดแผลไว้ที่ทางช้างเผือก โอเคฟาร์มต่อครับ เอายังจะเอาอีกเหรอเพื่อน ไม่ค่อยโผล่หน้ามาให้เห็นเลย <laughs> ติดเพื่อนนั่นแหละเรา เอาวะตอนนี้เราได้น่าจะได้ป้อมนะครับเพราะว่า มาลอดอยู่คนเดียว ได้ป้อมละ ตอนนี้เราก็จะ เล่นง่ายนิดนึง เอามึงโอ้โหโดนขุดหลุมฝังศพ อายโอเครอดนะ ถอยเพื่อนถอย เฮ้ยยังเฮ้ายังเฮ้า ถอย เอาบนก็แตก
My weapons need as much care as my skin.
เอาดี ตอนนี้เรายังไม่แรงนะครับ Capheny มันจะไปแรงอยู่ที่กลางเกมแล้วก็ late game นะ เอ้าหลุดมายังไงตาย เอ้าแลดยังไง โอ้โหเกือบนะครับลาดเอ้า กูมาช่วยไม่ได้นะเพื่อน ตอนนี้เราก็จะคุมกลางอยู่นะเพราะว่าป้อมบนแหกไปแล้วเฮ้ยฟอร์เรน ช่วยเพื่อนก่อนครับ เอ้ยโอ้โห เนี่ย อะไรวะ ชอบกด skill ผิด โอเคเพื่อนเราได้หนึ่งคุ้มอยู่เอามันโดดเข้ามาโอ้โห ปิดทางตายเลยค่ะ
Is my best friend.
ฮ่า เมื่อกี้เอาอีกแล้ว เมื่อกี้เผลอว่าเขาเรียกว่าลน <laughs> เราไปติด skill ไว้นั่นก่อน skill หนึ่งแล้วก็มัน skill สองมันก็จะทำให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไง โอเคได้อีกหนึ่งนะ สวย อ้าวราวิลยังไม่พออีกเหรอ ตอนนี้เราถอยมาก่อนนะเราไม่ไหวเลือดเราน้อย โอ้ยข้างล่างยังดูเดือดอยู่นะ โอ้โหเจอเพื่อนว่ะเจอเพื่อนเก่า <laughs> นานๆเห็นหน้าที ทักทายหน่อย
There are many like it, but this one is mine.
เราจะมาเก็บคลิปนะครับโอ้โห สวรรค์แหละตรงนี้ผมบอกเลย สวรรค์ของ คนเล่นเลนหลายคนรวยจริง
My weapons need as much care as my skin.
ต่อไปผมจะออกเป็น ไอ้นี่เขาเรียกว่ามูรามาสานครับไว้ละลายมารอดแล้วก็เบลดัม นะครับเพราะว่าตัวของเขาเป็น ไฟซะส่วนใหญ่ไฟแทงอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราได้เปรียบมากเอาดิจังหวะนี้ยังไงตายอีกหนึ่ง เอาหลุดอีกหนึ่งตาย เอามายังไงอีกหนึ่งโอ้โหมาดิตายโอ้โหเอา เบลดัมถึงก็หนี มันไม่ไหวแล้วหนู ไปอีกรอบนึง
This weapon is my best friend.
ควาดคิว ไปเลยค่ะ เอาวะ หายสี่เมื่อกี้นะ นี่ขนาดยังไม่ได้ออกเป็นมุรามาสะนะ หายไปขนาดนี้ละถ้าออกเราจะขนาดไหน มุรามาสะผมมาแล้วนะ
My weapons need as much care as my skin.
ต่อไปก็จะมาเก็บ เป็นมังกรนะครับ เอ้ยตอนนี้มีประเด็นนะครับตรง Dark Slayer
My weapons need as much care as my skin.
เอา ตอนนี้ผมยังเข้าไม่ได้ผมรอเข้าจังหวะ2นะ เพราะว่าเราจะได้รัส <laughs> โอ้ยตอนนี้เพื่อนเราถูกฝังศพกันหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นนะเห็นนะ นี่ดูดิดอกละ400เลือดหายเลยครับ เลือดอย่างกับน้ำตาลทรายละลายไปเลย เอาเปิดประเด็นอีกแล้วตายนะตายนะ แหก <laughs> จำไว้เกตจัดจ้านในย่านบางม่วง โอ้โหหนีก่อนเด้อเมื่อกี้กูล้อเล่น แต่ฉายานี้พี่ได้มาแล้วนะ โอเคครับไหลยาวไปเรื่อยๆครับฟาร์มยิ่งฟาร์ม ยิ่งรวยนะครับคนรวยอย่าหยุดหาเงินนะครับ โอเคผมชอบเก็บนก เวลาผมเล่นผมจะเก็บนกเหมือนเดิมทุกคลิป มันได้เปรียบจริงๆนะได้เก็บนกอะ
I always get what I want.
ตอนนี้เงินเรา 8,000 นำฟาร์มของฝ่ายตรงข้ามแล้ว อ้าวตอนนี้กลางมีประเด็น นี่กาด M16 ไปที่ช้างเผือกเหมือนเดิมนะครับ อ่ะคีตอนนี้ถือว่ายังน้อยอยู่นะ ผมดูในคลิปของ คนอื่นเขาเล่นหรือแบบว่าเป็นเซิร์ฟอื่นเนี่ยเห็นคีมัน
This weapon is my best friend.
7,000 กว่า มันเกินไปจริงๆทำไมเราทำไม่ได้หรือต้องออกเซตแบบไหน rune แบบไหนโอเคไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ตอนนี้ Dark Slayer โดนนะ อุ้ยเพื่อนขอบคุณ thank you หลายเอ้ยมารอดโดดมาเฮ้ยโอ้โห ตายห่าตายหมู่เลยล่ะเนี้ย <laughs> โอ้ย เมื่อกี้ผิดพลาดหลายๆ เอามาแก้แค้นนี่ไง 2,009 ตายดิ อย่าห้าวหลายราวิล ตอนนี้กูพยายามจะไล่อยู่นะ โอเคมันโดดป่ะ เอ้าลิกเตอร์ สวยเพื่อนนึกว่าจะตายนะ <laughs>
My weapons need as
โอเคเราได้ป้อมบนละ เฮ้ยทุกคนทำไมขี้ มันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันตีป้อมแค่ 1,000 เองอ่ะมันไม่แบบว่าไม่แรง เกินกว่านี้แล้วเหรอ โอเคได้วับแดงนะ โอเคปาดเหมือนเดิม เขาเรียกว่าสร้างบาดแผลไว้ที่ทางช้างเผือก <laughs> เอาเพื่อน จะเอา ดาร์กจริงอุ้ยโดนใส่ เดี๋ยวโอ้โหดาร์กเพื่อนเราโดนแน่นอน ฟาร์มต่อครับ <laughs> เอ้ามาเหรอเบลดัมมาดิ มาดิมาดิเห็นนะ อ๋อตอนนี้โดนชิงดาร์กไปแล้ว ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน เอาตอนนี้ อุ้ย 3,400 เชี่ยแรงมากอุทานเลย <laughs> เอาตอนนี้เราจะจบได้อะผมว่าจบได้นะ มาหลอดโดดมานี่ก็หายสิครับ ตายดิตายในหน้าที่เลยอะ โอ้โหเพนก็แรงเอาแหละเอานี้เราก็แรงนะ แอสซิส11แล้วอะ เฮ้ยตอนนี้จบได้ผมว่าจบได้ โอ้โหคีเอ้ยเขาไม่ได้คีดิตีแค่200เอง <laughs> เบามาก เอ้าลัดยังไง โดนดิอย่างเงี้ยกาดกระสุน นี่แน่ ไม่ต้องถึงกับขั้น sniper ตายโอ้โห จบครับ โอเคทุกคนนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันเด้อบ๊ายบาย